เห็นไหมคะว่ารากของเขาเนี่ยเต็มไปทั้งกระถางนะคะ แทบจะมองไม่เห็นดินอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เขาเกิดจากการดูแลของเรานะคะ เราให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ ให้แดดอะไรที่เพียงพอนะคะ เขาจะเจริญเติบโตแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถใช้วิธีการที่สวนสวยแชร์แบ่งปันในวันนี้นะคะนำไปดูแลบอนสีของเพื่อนๆที่บ้านนะคะ รับรองว่าได้ผลนะคะ สวยงามทุกต้นแน่นอนนะคะ ถ้าบอนสีเรารากเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆสวยงามแน่นอนค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะรากบอนสีเยอะขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่สวยไม่โตนะคะ ถ้ารากเยอะขนาดนี้ต้องพุ่มใหญ่ใบโตนะคะ สวนสวยใช้อะไรวิธีการแบบไหนเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะคะ อันนี้นะคะสวนสวยอัปเดตบอนสี กวนอูที่สวนสวยรื้อกระถางล้างรากให้เพื่อนๆดูเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาฟื้นตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆใช้วิธีที่สวนสวยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ เราจะรื้อเขากี่รอบก็ได้นะคะรื้อเขาขึ้นมาดูรากนะคะ เปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะซบเซานะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสงสัยนะคะ ว่าบอนสีของเรากำลังเกิดอาการแปลกๆนะคะ และถ้าสังเกตดูดีๆ เขาไม่แทงยอดใหม่ทุก1อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ สามารถใช้วิธีการนี้นะคะ ดูแลบอนสีของเพื่อนๆได้เลยค่ะ เขามีการแทงหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้แสดงว่าเขาเริ่มมีการเดินรากที่ดีแล้วนะคะ และเมื่อเขารากเดินดีแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็ดูแลเขาต่อด้วยการ บำรุงนะคะ ใส่ปุ๋ยตามระยะเวลาเขาเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ตัวอย่างทำให้เห็นนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องกลัวนะคะ เวลารื้อกระถางล้างรากบอนสีนะคะ เป็นอะไรที่จะช่วยให้บอนสีของเรานะคะ เพื่อนๆ เจริญเติบโตสวยงามอีกวิธีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาบำรุงดูแลต้นบอนสีอีเหนาต้นนี้นะคะ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับนะคะ สิ่งหนึ่งที่สวนสวยใช้ในการดูแลบอนสีอีเหนาต้นนี้นะคะ ให้กอใหญ่ใบโตต้นใหญ่ๆทรงพุ่มสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กระถางเขาเล็กๆนะคะเพื่อนๆ กระถางประมาณ 6 นิ้วนะคะ แต่ต้นเนี่ยใหญ่โตมากนะคะ ส่วนรากเขานะคะเพื่อนๆตอนนี้เดินทะลุก้นกระถางแล้วนะคะ พื้นที่ในการหาอาหารเขารู้สึกจะน้อยนะคะเพื่อนๆปลูกเขาให้ได้รับแสงแดดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดินฟ้าอากาศตามสภาวะแวดล้อมตามปกติเลยค่ะ เจอลมบ้างเจอฝนบ้างนะคะ พายุเป็นครั้งคราว เขาจะแข็งแรงแบบนี้นะคะเพื่อนๆและโตนะคะ แตกกอแตกยอดให้เพื่อนๆได้ชื่นชมใบบอนสีที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ เขากอใหญ่ใบโตมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระถางไซส์ 6 นิ้วนะคะ ส่วนสวยจะขยับมาเป็นกระถางไซส์ 10 นิ้วเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าบอนสีเรารากเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆสวยงามแน่นอนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆระบบรากนี่สำคัญกับบอนสีของเรานะคะ สาเหตุที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็เพราะเขารากเต็มกระถางแบบนี้นะคะ อัดแน่นแบบนี้พื้นที่การหาอาหารน้อยลงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราจะต้องใช้นี่นะคะ ปุ๋ยละลายช้าสูตร 13 13 นะคะ ถ้ากระถางขนาด 10 นิ้วแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ 1 ถึง 2 ช้อนชาได้เลยนะคะ นี่ 1 ช้อนชาก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราโรยลงไปนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเราโรยตรงกลางๆกระถางให้เยอะๆนะคะ เราไม่ต้องโรยออกไปตรงขอบนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นกระถางที่เล็กนะคะเพื่อนๆ เวลาเราใส่บอนสีเข้าไป รากเขาจะกระจุกอยู่ตรงกลางนะคะ และเขาก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่รากจะเดินไปทั่วกระถางนะคะ เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่อยู่รอบนอกนะคะ จะเป็นการระเหยนะคะ และก็ สลายไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราโรยไว้ตรงกลางๆกระถางแบบนี้ให้เป็นจำนวนมากๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะใส่ประมาณ 2 ช้อนชาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นวิธีการบำรุง บอนสีที่ได้ผลมากๆนะคะ และก็ไม่เสี่ยงกับการที่บอนสีของเราจะรากเน่าโคนเน่าเปื่อยตายนะคะ ปุ๋ยละลายช้านะคะเพื่อนๆ เป็นปุ๋ยที่ดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับไม้ดอกไม้ใบนะคะ พืช มงคลพืชอะไรต่างๆที่อยู่ในสวนของเรานะคะเพื่อนๆ ใช้ได้เลยนะคะ วิธีการก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โรยดินให้ปิดบริเวณ ปุ๋ยแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันรากบอนสีสัมผัสกับปุ๋ยละลายช้าโดยตรงนะคะ อาจจะทำให้รากบอนสีของเราเปื่อยเน่าได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องโรยดินปิดไว้บางๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การ ย้ายกระถางให้บอนสีของเรานะคะเพื่อนๆ ทุกครั้งที่มีการอัพไซส์กระถางบอนสีของเรานะคะ ให้เพื่อนๆใช้ปุ๋ยละลายช้านะคะ รองก้นกระถางรับรองสวยงามทุกต้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสรรหา สารอาหารอย่างอื่นมาใส่ให้เขานะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยตัวนี้ดีมากๆนะคะ ปุ๋ยละลายช้า สวยครบจบใน1ช้อนชาเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆนะคะ ที่บ้านของสวนสวยก็จะใช้การดูแลบอนสีทุกๆต้นนะคะ ไม้มงคลทุกๆต้นด้วยวิธีการเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ และเขาจะเจริญเติบโตสวยงามของเขาเองนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่เราให้แดดให้น้ำตามที่เขาต้องการนะคะ สารอาหารทุกอย่างมีอยู่ในปุ๋ยละลายช้านะคะ สวยครบจบในปุ๋ยเดียวประมาณนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ลองนำไปใช้ดูนะคะ แล้วจะเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ